เจาะจงว่าว่าจะต้องเป็นเต่าหรือว่าเป็นโฟกหรือว่าเป็นอะไรอย่างเงี้ยฮะคือจริงๆแล้วเริ่มเริ่มตั้งแต่สมัย เรียนสมัยวัยรุ่นหรืออะไรเงี้ยผมชอบของเก่า
นะ
ผมชอบเก็บของเก่ามากกว่าคือจุดจุดเริ่มต้นก็คือเป็นคนชอบเก็บของเก่าเวลาเห็นของเก่าทีไรแล้วแบบว่าอยากได้เหมือนเหมือนเหมือนผูกพันเหมือนอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็คืออย่างที่บ้านก็จะเก็บของเก่า
เราต้องนอนนะลูกนะ ทองหยด ทองหยด
เยอะมากคือจะไม่ไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าจะต้องเป็น
พ่อเมา พ่อเมาเบียร์ด้วย
นาฬิกาเป็นรถเก่าเป็นอะไรเก่าหรืออะไรแต่คืออะไรที่เก่า
กูสูบซ่านะมอม มีเวลาเรื่องแมวไงเงี้ยเนี่ย
จะเก็บหมดโดยเฉพาะ
ทองหยด
อะไรที่เป็นเก่าของเล่นเก่าบ้างคือ
ไม่เอาหรอก
คือจิปาถะ
ลูกเป็นผู้หญิงนะ
ที่ที่ที่เป็นเก่าแล้วก็ถูกชะตาชอบอะไรเงี้ย
ทองหยด ทองหยด แล้วพี่เพลงจะมาหานะ โอ้
คิดว่าถ้าเกิดมีโอกาสก็ก็คง
โอ้โหตอนนี้ประมาณตีห้า
มีผลงานให้ให้เห็นกันนะครับแต่ตอนอย่างตอนนี้ก็จะมีเป็นซีรีส์
โอ้
ซีรีส์อยู่แล้วก็ที่คุยอยู่ก็จะมีเป็น
เป็นมาที่คูณมาก
หนังแต่ว่าอาจจะเป็น หนังที่เป็น ผู้กำกับแล้วก็แล้วก็
มาที่คูณมาก
ทีมงานแล้วก็นักแสดงเนี่ยจะเป็นชาวจีนก็คือจากเรื่องที่เล่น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  Operation แม่โขงมาเนี่ยก็คือจะมีมีผู้กำกับจีนสนใจก็คือได้คุยงานกันอยู่แต่ถ้าเผื่อมีโอกาสก็อาจจะเร็วๆนี้ได้ถ่ายครับผมตอนนี้กำลังคุยดีลกันอยู่ครับ
พ่อจะปิดไฟนอนนะ